สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคกสิพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันค่ะ โค้งสุดท้ายของคุณยายไล่ค่ะ นุชน้อยก็ได้ยินข่าวมาว่าคุณยายไล่นี่ฝันเด็ดฝันดีคักเด้ค่ะท่านผู้ชม นุชน้อยก็เลยบ่พลาดที่สิพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไล่ค่ะ เพราะว่าคุณยายไล่นี่ฝันแม่นมา2งวดซ้อนแล้วค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่3ณตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็ยืนอยู่บริเวณทุ่งนาของคุณยายไล่แล้วค่ะ ก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณยายไล่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยายไล่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายไลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายไล่ค่ะ
ครับผมเนาะ ผมยินแต่ชื่อเสียงว่าคุณยายนี่เขามาจากงวดก็ครับถือมาแล้วจากงวด
โอ้ยซองเลยลูก
สองงวดแล้วเนาะ
จ้า
โอ้บ่าวแอมเราทงผมยินข่าวกับทีมงานนี่
อืม
บ่พลาดครับ งวดวันที่16สิงหาคมพศ2566นี่ ฝันดีที่บ่ครับคุณยาย
โอ้ยแม่ก็ว่าแม่พันดีอยู่จักสิจังไหนแล้ว
ครับ
แม่ไปหาปูหาปลากันได้บักหลาย
ฝันมื้อใดครับนี่
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่โอ้ยเว้าสู่ FC ลูกหลานฟังหน่อยครับคุณแม่เรื่องราวเป็นแนวใดครับ
แม่ไปหาปลาเนาะ
ครับ
เวลาอยู่ ปลาเนี่ยได้บักหลายอยู่ จับปลาสองตัวแปลวันไรแม่ว่า
ครับจับปลาสองตัว
เออ ตัวน้อยตัวใหญ่ปลานั่นปลาคอ
ครับ ปลาคอ
จ้า
ครับปลาคอน้อยกับปลาคอใหญ่
มันตัวน้อยตัวใหญ่ได้แม่วางไหน
ปลานี่ก็น้ำแปดแล้วครับผมว่า ปลาสองตัวนี่ก็สิสองแล้วเนาะครับคันถามันตีเลย
แม่แปลงที่ได้บัดนี่ คันมักสามตัวแม่สิเอา182
182สามตัว
สามตัวสองตัว82แน่นอนเลย
ครับผม ครับอืม
แม่ว่า ไม่แม่คุบเล่นคุบเอ้าคุบคุบคุบเน็กใช่นะ
โอ
แม่เน็ก
้ <laughs>
กำตัวใหญ่ได้เอากำตัวน้อยใส่
โอ้ครับผม
แม่ก็เอาแล้วเอาเบิดเลย
เน็กข้อหักข้อเลย
โอ้ยหักคอแล้วแม่โคตรสมาธิเนาะ
นะครับ
ไม่ได้ แม่เฮ็ดสิ
โอ้
เอาได้ทั้งสองเลย
ครับ
แม่แปล82
882
แม่แปล82แล้วมันปลาสองตัวเนาะปลามันก็น้ำแปดอยู่แล้ว
ครับผม
เออสีหาเอายังใส่บาทนี่ก็เรียกสามตัวก็182แม่ว่าสิเนาะ
182เลย
เออซื้อขึ้นก็83ดีล่ะ
ซื้อขึ้นกับ83
จ้า
ซื้อขึ้นซื้อลง182 183อุ้ยขาดแห้งเนาะคุณ
จ้า มันก็น้ำเดียวกันได้ละลูก
บ่ครับแนวไหนครับ
น้ำเดียวกันตัวละ81 82นี่
ครับผม
เขาก็กลับมาตีล่ะ
แม่น
ผู้บังใหญ่ได้มาบอก
เฮ้ยมีคนมาบอกบ่ครับนี่
โอ้ยคนบังใหญ่แม่ไปหาปลาเนาะ
ครับ
ก็เพราะว่าเอาปลาข่อยไปหยังเพิ่นว่าเอาแล้วปลาข่อยแม่วางที
ครับผม
มันว่า ปลายายก็เอาไปตัว ปลายายบอกเราว่า ปลายาย โอ้คุณยายให้คุณยายไปสาเขาว่ะ อีตาให้คุณยายไปสาเราว่ะ
โอ้ ไปหาปลานี่ไปเจอผู้ชายอีก
ผู้ชายผู้ใหญ่
ว้า
สูตรนี้เพิ่นให้ผู้ชาย สูตรก่อนเพิ่นให้ผู้หญิง
ครับ
สูตรนี้ผู้ใหญ่เด้เพิ่นกับเจ้าที่เจ้าทางรักผู้ใหญ่เนาะไม่สูง
ครับ อืม
เพิ่นก็มีรักมีจอมได้หน้าแม่เนี่ย
โอ้ๆครับอืม
มันก็เที่ยวสินเที่ยวสายไปหากันได้
ครับ
เจ้าที่เจ้าทาง
อัน คุณยายก็อยู่นาตลอดเนาะมานอนนานอนหยังนี่เนาะ
แต่กี้แม่พี่กายแม่เลี้ยงปลาแม่มาเผาปลาอยู่ปีนี้แม่บ่ปล่อย
เขามาสอดเอาเบิดบ่
ก็มา <laughs> ลุกตรง2-3
<laughs>
พัน
โอ้ครับ
ก็ไฟกับแม่ก็บอกใจคือมือ
โอ้อย่ามาเฮ็ดของยายไรเด้อครับเนาะอย่ามาหาสอดทางเราเถาะ
ห่วย
ซื้อเลขเอานี่เนาะคุณยายเนาะ
โอ้ยซื้อเลขก็ไม่รวยตัว
เออบอกแม่นเลยนี่
เจ้าว่าขอเลขขอเบอร์เพิ่นทีล่ะ
ครับ ครับ นะ
แม่นอนใส่แม่ก็ขอเพิ่นเสียน่ะแม่ก็บ่มีหยังเนาะ
ครับผม
แม่ก็ขอเจ้าที่เจ้าทางไปใส่มาใส่แม่ขอบ่ได้ลูก
บ่ครับ
ไปทำงานทำการนี่แม่ขอกินขออยาก
ครับ
แม่ไปทำงานโอ้ย ตั้งแต่พ.ศ. 44แม่ไปอยุธยา ไปหากินหาอยากแม่สิเขาโล่งได้แม่ก็ปรุงแม่เจ้าเท่านี้ก็ได้แม่จะไปนั่น
โอ้ โอ้ครับครับ
แม่ก็พออยู่พอกิน ไปอยู่อุดรก็บอกเพิ่น
ครับ อืมสุด
แม่ก็ถือเลขเรื่อยได้
บ่ครับ
โอ้
ถึงว่า
ปีแม่สิมานั่นปีแม่สิมาเนี่ยแม่บ่มีเงิน
ครับ
แม่ถือเลข3 ตัวเลยมาแต่อุดรแม่ลูกสาวแม่แต่งงานแม่ว่าสิบ่มา
ครับ
แม่ก็ว่าสิบ่มาแล้ว เอ้ยน้องมันบ่คือเด้อมึงบ่มามันบ่คือเด้อเพิ่นว่า แม่แล้วตัดสินใจมาแล้วบาดนี้
เออครับผม
มาแต่งงาน
อืม
อีอ้อน่ะนะ
พี่น้องแต่งงานบ่มามันก็บ่คือแหล้วเนาะคุณแม่เนาะ
ข่อยให้เอื้อยให้น้องข่อยเฮ็ดเนาะบ่
อืม
มามึงต้องมาเพิ่นว่า
ครับ
แม่ก็ถือเลข3 ตัวแล้ว
มีเงินมาพอดีเลย
<laughs> ถือเลข15 บาท3 ตัวก็ดีตัวละแม่ใหญ่เนี่ย
ครับผมสุดยอด
แม่บ่ได้ซื้อหลายเนาะ
ครับ
9 บาท 10 บาทตามภาษา
ถือพอได้ลุ้นเนาะครับแนวคนมักเนาะครับเนาะ
พอได้ซื้อหมากซื้อผู้อ่ะ โอ้ยพอได้ซื้อหมากซื้อผู้แม่แล้วลูกเอ้ย
ครับแม่นแม่นครับคุณแม่งวดนี้ขอให้มีโชคใหญ่ครับ พอสิได้ซื้อหมากซื้อพลูให้คุณแม่
แม่น
บ่าวแอมบ่ทงก็มีหมากติดไม้ติดมือมาฝากคุณแม่นำคือเก่าล่ะครับ
จ้าจ้าจ้า
อัน บาดนี้หว่าง2-3มื้อผมได้ยินข่าวว่า แม่ฝันเลข3ตัวเดะมันตรงกันอยู่บ่กับตัวนี้กับตัวอัน182 183นี่มันเป็นตัวใดน้อหึ คุณแม่จำได้บ่ เว้าสู่ฟัง
จุดก่อนบ่
ครับ ว่างหันนั่นแหมว่าง2-3มื้อที่ผ่านมานั่น
โอ้ แม่ฟันบ่มันใจหึงไหนลูก
บ่
มันต่อวิกน่ะเนาะ
แต่ตัวนี้
546นะ
โอ้ตัว546กันบ่
546นั่น มันสไลเลียกันแปลว่าเลขม้วนออก30เนี่ยมันก็มาผันตัวนี้
อืม
มันพักออกอยู่เดียวนี่
บาดนี้ โต546กับ
ก็42โอ้24นี่
โอ้กับ24
ในเต่าสองโตแปลทางไหนเต่าน่ะแม่ก็แปล42ตัว
โอ้ครับ
42 24ตัว
วังสองสามมื้อนั่นเนาะ
จ้า
บาดนี้ กับผีหน้าผู้ชาย จับปลาคอใหญ่สองตัวกับเต่านี่คุณแม่ให้เน้นตัวใดมากที่สุด
โอ้ยเนาะ นิ่น <laughs> มักเบิดเว้ย82ก็มัก83ก็มักอยู่เพราะแม่ได้จับไว้ได้เบิดทั้งสองได้ลูก
อืม อืม
คุบได้ทั้งสองแต่ว่าเลขอัน546นี่546นี่
ครับ
ก็นักคือกันได้นี่
มักคือกันบ่ครับ
โว้ย แม่ฟังข่าวคือกันนะเว้ยมันก็ถือเดือดความพันแม่ตัว
บ่ครับ
โอ้
ฟังข่าวแนวไหนอีกครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อย้
โอ ยก็ฟังข่าว แปลไปหน่อยมาลำมาเล่าคนมักเลขเนาะแม่ก็บอกตามภาษาแม่จังซี่ละ
อืม โอ้ครับครับครับ
ว่าไปทำงานไปบอกไปพัง ไปทำงานฝันหยังล่ะยายบ่พันหยังดอก โอ้ยมันว่าข่อยก็ฝันอยู่ได้เพิ่นว่าเจ้ามากบ่หาแม่ก็พังหูได้บัด
ครับ
มากบ่หาเป็นหยังกูสิบ่มัก โอ้ยเจ้าเอาหยังใส่เหรอแม่ก็เลยโรดบอกว่า เอาอัน6ตีใส่เอา4 4 5 4 6ตีใส่
โอ้ฟังข่าวมาแนวนี้
อุ้ยเพิ่นว่า มันเข้ากันเลยเนาะใหญ่เข้ากันเลยเนาะใหญ่ไปทำงานแม่ไปทำงานเว้ากันเหมือนคนงานเนี่ยนะ
โอ้ข่าวมาแนวนี้
ครับ
โอ้ครับครับเข้าใจแล้วเข้าใจเนาะ FC เนาะครับเอาก็ขอให้มีโชคใหญ่ครับ คุณแม่ไร่หรือว่ายายไร่ของเฮาครับเพิ่นเคี่ยวหมากเป็นคุณยายที่ มีโชคมีลาภมาตลอดครับแน่นอนเพิ่นมักเลข
จ้า
ชัดเจนครับท่านผู้ชมเนาะความเว้านี่สะสานดีครับโอ้แน่นอนถือใจ FC แหละครับเลขตัวนี้มาแห้งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ คุณยายไร่หรือว่าแม่ไร่ของเราครับขอบคุณครับคุณแม่สวัสดีคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ับ
ขอ
ะ
ขอบคุณครับ
บคุณค่
โชคใหญ่นะลูกเด้
คุณยายไร่ครับ
ะ
อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชคใหญ่ขายทองคำนะลูกเด้อนับมือคือกองล้นนะลูกเด้อ
ครับ ครับ ครับผม
ผลท่านนี่บุญมีสิมาเลื่อมขอให้สุขอยู่ล้วนใจเจ้าเป็นดังหมายได้อลูกเด้อ
ค่
สาธุสาธุ
ไปดี
ะ
ครับ
มาดีปลอดพื้นปลอดภัย ไปใส่มาใส่ขอให้ได้มุ่งมา่ปรารถนาเลยลูกเด้อ
สาธุ ขอบคุณครับคุณแม่สาธุให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
สาธุ จ้าจ้าจ้าโอ้ย
ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคกสิพาท่านผู้ชมมาติดตาม
บอกมาละ
โค้งสุดท้ายของคุณยายไลค่ะท่านผู้ชม คุณยายไลเพิ่นฝันเด็ดฝันดีแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับปลาค่ะท่านผู้ชม จับปลาคอใหญ่ได้สองโตวค่ะ ตัวเลขความฝันของคุณยายไลก็คือ 182 82 83 งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม
ไล่เลียกันลงมาแล้วมันขึ้นตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
2566 ค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงเฮง ปังปัง กับความฝันของคุณยายไลกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้ นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากชื่อเสียงนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ